เครื่องพ่นยุงมินิพกพา คุณเองก็ทำได้ครับ อย่าปล่อยให้ยุงกัดบุตรหลานครับ ควันเน้นๆเต็มๆ โดยเฉพาะ ยุงจะอยู่ซ่อนตัวตาม ที่มืดๆ สะดวกสบายกับการใช้ครับ เครื่องพ่นยุงมินิพกพาครับ โดยเฉพาะตามป่าที่ยุงชอบครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ รีบกดเดี๋ยวหมด ในราคางบหลักร้อย แถมน้ำยา แถมแก๊สกระป๋องกับหัวพ่นไฟครับ อย่าปล่อยให้บุตรหลานป่วย แล้วไปเรียกอสมอบต.